นะคะก็จะพาไปกราบหลวงปู่บุญมีนั่นเองค่ะ ซึ่งท่านนะคะมีอายุวัฒนมงคลถึง 108 ปีเลยค่ะ เป็นพระสงฆ์นักปฏิบัติแล้วก็นักพัฒนาด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครนะคะที่อยากจะได้บุญกุศลอันแรงกล้าอยากจะไปสักการะนะคะ ก็ไปกันได้เลยค่ะ หลวงปู่บุญมีนะคะ จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปกราบหลวงปู่บุญมีอายุ108 ปีวัดป่าพิบูลโพชัยอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูไปติดตามชมกันเลยครับ
ในวาระอันมงคลที่หลวงปู่มีอายุครบ 9 รอบ 108 ปี ในปี 2567 นี้ หลวงปู่มีดำริจะสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ ทดแทนหลังเก่าที่ผุพัง พร้อมกับสร้างพระเครื่องรุ่นพิเศษ เหรียญเสมามงคล 9 รอบ หลวงปู่บุญมี เพื่อให้ศิษยานุศิษย์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเป็นที่ระลึกถึงหลวงปู่ยามท่านละสังขารไปแล้ว เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคมที่ผ่านมาได้มีพิธีวางศิลาฤกษ์และยกเสาเอกเสาโทของศาลาพิบูลโพชัยหลังใหม่ ณ วัดป่าพิบูลโพชัย โดยมีชาวบ้านและผู้นำชุมชน ร่วมแรงร่วมใจเป็นจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นถึงพลังศรัทธาที่เหล่าลูกศิษย์และชาวบ้านมีต่อหลวงปู่บุญมี และในวันที่ 30 มิถุนายนนี้จะมีพิธีพุทธาภิเษกเหรียญเสมาอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่ที่ได้ทุ่มเทชีวิตเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างแน่วแน่
ให้ญาติโยมลูกหลานเกิดใหม่ ให้มาไหว้มาเคารพมาบูชาศาสนาให้มันเจริญขึ้น ทุกวันทุกวันต่อไปนี้ขอญาติโยมจงช่วยกันว่าด้วยช่วยกันให้เป็นศาลาก็มาเก่งเยอะแยะ
เจตนารมณ์ของหลวงปู่เพิ่นได้อยากมาสร้างศาลาการประเรียนแห่งนี้ขึ้นณวัดป่าพิบูลโพชัยอาตมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกบุญธรรมของหลวงปู่ เพิ่นว่าเอ๊ะอยากได้ศาลาก็เลยบอกอาตมาว่าปู่จะได้ศาลาได้ลูกว่าซั่นอาตมาก็เลยเชิญชวนลูกศิษย์ลูกหา โยมสมพรโยมเต็กโยมสงกรานต์เพื่อเป็น คิดอยากสร้างเหรียญให้หลวงปู่เป็นที่ระลึกในการแจกจ่ายก็เลยสร้างเหรียญเสมาขึ้น
แต่ก่อนเนี่ยมันเป็น ป่าช้ามันเป็นสาธารณประโยชน์ของสี่หมู่บ้าน เพิ่นพาลูกวัดมาหาองค์หกกับเพิ่น มาปักกวดอยู่ตามลมไม้ไส้ค่านะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538
หลวงปู่บุญมีนะครับท่านบวชมาแล้ว30กว่าพรรษานะครับตอนนี้ท่านอายุครบ108 ปีหรือ9รอบนะครับเป็นพระ ท่านเป็นพระนักปฏิบัตินะฮะ และเป็นพระนักพัฒนาก็ตั้งแต่บวชมานี่ก็สร้างวัดสร้างวามา หลายที่นะฮะทั่วประเทศกว่าที่ท่านจะมาอยู่ที่วัดป่าพิบูลโพชัยแห่งนี้ครับ โดยหลวงปู่เนี่ย มาเป็นผู้บุกเบิกพร้อมพระที่ตามมาด้วยเนี่ยอีก5 องค์ ในราวประมาณปีพ.ศ. 2538 ก็สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมา แล้วก็ท่านก็พัฒนา มาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมของ ชาวบ้านเนี่ยถึง4หมู่บ้านนะฮะใช้ประโยชน์ร่วมกันถึง4หมู่บ้าน มาปีนี้นะฮะดำริหลวงปู่เนี่ยท่านอยากสร้างศาลาหลังใหม่ เพื่อไว้ใช้ประโยชน์ แล้วก็ ตัวท่านเองเนี่ยก็วาระครบ9รอบคือ108ปี ท่านก็เลยอยากจะสร้างศาลาก่อนท่านจะมรณภาพนะครับด้วยคำพูดจากปากท่านเองว่าท่านอยากจะได้ศาลา พอดีผมเนี่ยก็ได้เข้ามากราบหลวงปู่ แล้วก็เลย ท่านก็เลย อยากให้มาช่วยสร้างศาลานะครับ ท่านมีดำริ อยากให้สร้างวัตถุมงคลนะครับเป็นเหรียญเสมา9รอบนะเพื่อไว้ให้ ได้มีไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
คณกฤษมัชฌิมารายงาน
เปลี่ยนบรรยากาศจากสตูลง